กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้พาหลานๆมาวัดดอนเมืองพี่น้องมากราบหลวงตานะกำลังมาฮอดพุ่น
หมาเพิ่นก็
ป้า
หลายหลาย
มาเฮา พี่ตองขับรถพามาเพิ่นสั่นก็สิมาเองก็สิลงเออทิพย์ต้องไปเปิดประตูแล้วป้า อย่าแล่นเด้อนิวเด้อ มาลายดุ ฮอดแล้วไปอย่าฟ้าวลงเด้อมึงแม่ลงก่อน ป้าพี่น้อง หลายแฮง บ่ฮู้บ่จื้อ
เคยหรือยัง
บ่ฮู้ว่าเคยบ่
บ่ฮู้ว่าร้านเคยกินหรือบ่ได้นี่พิซซ่า
อ้าวลูกนิ้วนิ้วลูก
ว้าหลวงตา สั่งพิซซ่ามาให้
อ้าว มีคนผู้นี้อยากกินน้ำเย็น นิ้วไอ้นิ้วไอ้นิ้วลูกเบิ่งแม่แกะให้ ป้า
จักเพิ่นไปสั่งตอนใดๆนี่ ว้า
โอ
ว
้
โอ
โอ้้ อ่ะบ่
ว่าแล้วว่าแล้วมันต้องเฮีย
<laughs> บ้านนอกได้กินของดี กินบ่เนย
ว้าต้อง
ใส่บ่เจน้ำจิ้มบ่ลูก
อืม
หยาด โอ้ยเดี๋ยวเจ้านายแม่เอาให้เจ้านายแม่เอาให้อย่าหยาดกันลูกอย่าหยาดกันได้กิน
เอา
คนละย่านว่าได้กินได้อะ
อยู่ดอก ยันบ่ได้กิน อุ้ยเบิ่งแม่เอาให้เบิ่งอุ้ยจะบีบบีบมันสิเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิถึงมือแล้ว
ป้าตัว
อ่ะอย่าใส่หมดลูกค่อยๆใส่
เบิ่ง
แม่สิเอาให้อยู่ลูกแม่สิเอาให้ นิ้วนิ้วอย่าดื้อลูก โอ้ย พอพอพอ เออแจวแม่เอาให้นี่แม่ใส่นี่นี่แล้วแจวนี่มันมีอยู่นี่แล้ว เอาให้อายก่อน เอาลูกเสียวตัวใด กิน
กินได้ไหมฟ้า
แม่ฝาก
โอ้ดอกอุตส่าห์อุตส่าห์บัดเอา
ฟ้า โอ้ หวดน้องหวดน้องบ่
ห่อนมันห่อนลูกมันยังห่อนไหมวะ
ว้าเบิ่ง
ลงของ
ขอบคุณค่ะ
เลมอนอุ้ยไม่ใช่เบียร์นะ
มีอันนั้นโซดาป่ะ อ๋อเลมอน
พี่ได้กินไข่ทอดในตาผู้นี้อยากกินน้ำเย็น นี่มีลวงตา
ให้เสียงภาษาไทยโดยต๋อง วัตรีทศเทพ ขณะนี้ท่านคงจะเห็นนะครับว่ามนุษย์สองมนุษย์นี้ไม่เคยเห็นนะครับ ขณะนี้กำลังพากันเครื่องจักรกำลังบริหารแค้วอยู่นะครับ
โอ้อันนี้ก็มี
แฮมเบอร์เกอร์บ่
โอ้โหดูนะครับดูคุณป้าเขาบรรยายว่ามีไอ้นั่นด้วยมีไอ้นี่ด้วยส่วนร้าน ก็
ตายพี่บ่ท้องแตกก่อนบ่ลูก
กำลังบดอยู่ครับกำลังบด โอ้โห
โหปลาหมึก
ได้ยินไหมครับทุกคนได้ยินอย่างผมไหม
ปลาหมึกทอด
โห <laughs> คำว่าโหนี่หมายความว่าไงมันอาบน้ำมันฮ้อน
ปลา เอาลูก
โอ้
เข้ามาไหมค่ะ
เห็นยังก็สิเอาเบิดบัตรเนี่ยเอามึงเอาลงไปพ่อแม่พี่น้อง
ท้องแตก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ โอ้ทั้งฮ้อนทั้งอยากครับ เช็ดได้ไหน เออ
น้ำบ่กินน้ำบ่เอาบ่เอา
เออปักไว้คือเก่าบ่นี่
บ่เอาเข้าลูก เดี๋ยว
เอามาเปลี่ยน
นี่ปลาหมึกอ่ะฮะ ฝากเขามาฝากได้นะเขามานั่งข้างเรื่องนี่
ไปแล้วไหมครับ
ไม่เอาน้ำให้
แซ่บบ่นิวแซ่บบ่ โอ้ยอยู่บ้านนี่เคยกินได้สิบ่ เคยบ่โอ้
คุณกินแต่น้ำ
ยเคยกับฉันว่า
ป้า
อันพูดนั่นคือกินแต่น้ำบัดนี้
โคกเด้
โคกมากบ่
น้ำเป๊ปซี่ มาแม่กินซอยมาแม่กินซอย
โอ้บ่ว่างเลย
แบบว่า
นี่อันส่วนอัน คุณหญิง คุณหญิงทิพย์นี่เขาจะเลาะนะครับเขาจะเลาะ พิซซ่ามั่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะไปที่ใหม่นะครับ <laughs> อีกสักครู่เราจะไปที่ใหม่กัน <laughs> ที่นี่เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับทั้งไอติมทั้งโอ้โหเพียบเลยตรงนั้นอ่ะ
อันนี้จุหมอ
มีหมดเลยเนาะ
ปลาปอด
กาแฟนมสอกนมสดเบ้ยไม่ต้องห่วงเลยครับโอ้โห
ปอดลูกคอย
เรื่อง
ไก่
ครับ โอ้ยไก่ย่างแปะซะโอ้โห
ผู้นี้นี่ สงสัยไปหอดสิได้เข้าห้องน้ำก่อนโอ้มึงไม่เอาให้
ปลาช่อน ลุยสวน หมกมะพร้าววูดนะ
ว้าว
ผมจะไปกินอะไรรู้ป่ะครับผมจะไปกินผัดกะเพราปลาหมึก
ไก่ทอด
ว้าวแม่
ไก่ KFC นิ้ว เชฟเป็นสีชิมตัวนั้นแหละ
กูรู้แล้วว่าซื้อกินเก่งย้อนไผ เบิ่งป่ามัน
นี่
โอ้
พิซซ่าเลยขาไก่ KFC
มันได้ป่ามันเอง พูดอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ดบัดนี้มึงเอามึงก็ นั่นเพิ่นเอาอันมักพริกไป <laughs> เอามักพริกไป <laughs> เอาซอสพริกไปนะมึงก็เผ็ดตัว มึงเอาเผ็ดบ่บัดนี้ ใจสู้ขนาดเอา
ไม่เผ็ดพี่แซ่บ
จังนั้นมันสิแพ้เขาลูกเอ้ยเอาเต็มที่เลยใส่ <laughs> จับเป็นคนหมาคนแมวกินเข้าไป
เห็นบ่เห็นบ่
เบื้องหลานกับป้า แข่งกันนะครับเอา <laughs> โรงสีของเรา โรงสีของเรามีสองขนาดนะครับ รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก <laughs> นี่กำลังบดอยู่ครับบดขาไก่แล้วก็ทางนั้นก็เติมน้ำใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้โห
อีลาลูก
ครับทางนั้นน่ะบ่อสูบน้ำนะครับดูหน้าบ่อสูบน้ำครับ ดูครับตาขมิงใส่เรานี่สงสัยจะโกรธเราหนักเลยครับเอา ปากก็ดูดไปแล้วครับ
ตัวนั้นสิเพิ่นหายแล้วเบิ่งเพิ่นไล่เพิ่นหายแล้ว
โอ้โห
มันจุ่มก็ได้เนี่ย
มามื้อนี้บ่เห็นแม่เจียมใจ แม่เจียมใจไปธุระอยู่ทางนอก เจอแต่หลวงตา แล้วก็หลวงตาเพิ่นก็สั่งพิซซ่าของโปรดมาให้กิน ส่วนอ้ายต้องกับน้องฟ้าหั้นเพิ่นบ่ถนัดอาหารต่างประเทศ เพิ่นก็เลยบ่ได้กิน มีแต่ทิพย์สี่คนกินนำกัน ขอบคุณหลวงตาหลายๆเด้อ เพิ่นสั่งมาให้ ฮู้ว่ามัก ຫຼັງຈາກອອກຈາກວັດດອນເມືອງມາກໍເດີນທາງມາທີ່ PUNNIPAT CAFE ແລະກໍຮ້ານອາຫານ ເຊິ່ງເປັນຮ້ານຄາເຟທີ່ກຶ່ງຮ້ານອາຫານສະໄຕບ້ານໄມ້ຍຸກ90
คุณมาถึงแล้ว คุณมาถึงแล้วคุณต๋อง
ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງມາຮອດ PUNNIPAT CAFE ແລ້ວ ເຊິ່ງຫ່າງຈາກວັດດອນເມືອງປະມານ 16 ກິໂລແມັດ ໃຊ້ເວລາໃນການເດີນທາງປະມານ 10 ກວ່າໆນາທີກໍເດີນທາງມາຮອດ ຢູ່ນີ້ຈະເປັນຄາເຟສະໄຕໄທໆ ມີອາຫານໄທລົດຈັດຈ້ານຫຼາກຫຼາຍເມນູ ພ້ອມເມນູຂອງຫວານ ເຄື່ອງດື່ມອີກຫຼາກຫຼາຍຊະນິດ ເໝາະກັບຄົນທີ່ມາດ່ຽວ ມາຄູ່ ມາກັບໝູ່ ມາກັບແຟນ ຫຼືວ່າມາເປັນໝູ່ຄະນະ ມີທັງໂຕະດ່ຽວ ໂຕະຍາວ ແລະກະຄົນໃດທີ່ຕ້ອງການຄວາມເປັນສ່ວນຕົວກໍມີຫ້ອງ VIP ໄວ້ບໍລິການນຳ ເຂົ້າມາແລ້ວສັ່ງອາຫານໄວ້ ແລ້ວກໍໃນຂະນະທີ່ລໍອາຫານກໍສາມາດທີ່ຈະເດີນຊົມບັນຍາກາດພາຍໃນຮ້ານ ເຊິ່ງມີມຸມຖ່າຍຮູບພຽບ ແລ້ວກໍມີຂອງສະສົມຍຸກ90 ທັງເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ ແລ້ວກໍຂອງທີ່ລະລຶກເຕັມໄປເລີຍ ຖ້າມີເດັກມານຳເດັກກໍໜ້າຈະຊອບ ເພາະວ່າມີຂອງສະສົມທີ່ວ່າເປັນຮູບກາຕູນຫຼາກຫຼາຍ ແຕ່ວ່າທິບບໍ່ຮູ້ວ່າຊື່ຫຍັງແໜ່ ມາກາງວັນຫຼືວ່າຕອນເຢັນຖ່າຍຮູບງາມຄືກັນ ຮ້ານເພິ່ນເປີດຕັ້ງແຕ່ 10 ໂມງເຊົ້າຮອດ 2 ທຸ່ມ ທີ່ນີ້ PUNNIPAT CAFE ແລະຮ້ານອາຫານ
หลังจากออกจากวัดหลวงตาดวงมาพี่น้องพอดีว่าอยู่วัดหลวงตาดวงแกงปลา
บ่ไปเด้อบ่ไป
เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ก็ออกมาที่คาเฟ่ PUNNIPAT พี่น้องที่ว่าเคยมาเนาะคุณพ่อสาไซกับคุณแม่หมู่เพิ่นพามากินข้าวตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลงานฮาโลวีนเนาะคุณแม่เนาะเพิ่นก็ตกแต่งร้านด้วย 21 ตุลาบ่เพิ่นก็ตกแต่งร้าน
เป็นร้านที่สกปรกมากเลยอย่างนี้อยากหยอกอยากแย่ก็ไม่ทำความสะอาด โอ้โห ที่ว่าพระอยู่ข้างบนสวยมากนะ
พูดเสียหมดเลย
โอ้โห โหแต่ว่าโอ้พระ
เอาไอ้ต้องพารีวิวหานแน่
ฮะ
พารีวิวหานแน่ผัวไป
เชิญเลยครับ เราจะอนุรักษ์นะครับ ทางร้านของเราจะอนุรักษ์สัตว์นะครับ ดูดีครับ แมงมุมนี่เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ครับสไปเดอร์แมนนะครับ เราจะอนุรักษ์ไม่เหมือนบ้านเขาจะอนุรักษ์แมงมุมอย่างเงี้ย อยากใหญ่
บ่แม่นเด้อพี่น้องอันนี้แม่นเทศกาลทางงานฮาโลวีน
แต่ว่า แมนเทศกาลฮาโลวีนชื่อเลย
บ่ใช
เย็บอยู่บ่นี้อยู่เรื่องแข่งงาม
่ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างบนเนาะ
ถอดเกือบถอดเกือบถอดเกือบนะถอดเกือบไว้
จอดไว้บ่
ภาพนี้มาใหม่นะภาพนี้มาใหม่
โอ้ เอามาใหม่บ่ตอนนั้นบ่เห็นบ่
มาใหม่มาใหม่ว่าหันบ่มี
นะคุณพ่อซาไซอยู่ทางบุญเนาะคุณแม่หมูหยอกล้านอยู่ทางบุญ ไป
ไปมา
เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเพราะว่าตอนนั้นที่บ่ทันได้ขึ้นมา
ทางถึง ทีวีแจกฟรีนะครับทีวีแจกฟรี
โอ
รุ่นไหน้
รุ่นนี้บ่รุ่นนี้น่าจะเกิดบ่ทันมั้ง
เฮา
โตเกิดทันบ่ฟ้ารุ่นนี้
เกิดทันอยู่
ฮะ
ของเฮาเกิดทันรุ่นนี้รุ่นสไลด์
เออ
มันสไลด์แต่ว่าตัวสไลด์มันเฮีย
อันนี้บ่เห็นมั้งนี่บ่มีรุ่นเฮารุ่นบ่มีอันบีดเลย
เออ
อันนี้บ่ทัน อันนี้หยังเกาะไอ้ตอง
ฮะ
อันนี้เอิ้นว่าหยังเกาะ
พิมพ์ดีดพิมพ์ดีด
อันที่เขาอันออกนักโทษหั่นบ่
พิมพ์ดีด
พิมพ์ดีด
เออพิมพ์ดีดซื่อ
แบบคอมพิวเตอร์หั่นบ่
พิมพ์บ่แม่นพิมพ์ดีดคอมพิวเตอร์เด้อันนี้พิมพ์ดีดคือว่าเวลา
แบบว่าอันมีนักโทษแล้วก็เจ้าเฮ็ดอันคดีหยังหั่นบ่
โอ้ มันบ่แม่นไอ้นั่นมันประกอบหนังซื่อๆอันนี้หันมันเป็นพิมพ์ดีดที่ใช้ในข้าราชการทั่วไปนี่นะ
เอาวะ พิมพ์ดีดนั่นแหละ
ตำรวจ
พิมพ์ดีดนี่คอมแบบคอมพิวเตอร์นี่ตัวแม่นบ่
บ่แม่นอันนี้พิมพ์ดีดกระดาษเด้ ที่ว่าเฮา
เอากระดาษใส่แล้วพิมพ์หนังสือออกมา
แล้ว บ่ได้
ก็นั่นแหละก็พิมพ์แม่นบ่ มันใส่แทนระบบคอมพิวเตอร์แต่ก่อนสิมีคอมพิวเตอร์แม่นบ่
บ่เข้าใจคำถาม
แม่นบ่
บ่น่าสิแม่น
เอ้า
เวลาเขียนนี่เนาะตัวหนังสือมันจะไม่สวยแต่ถ้าพิมพ์ดีดเนี่ยมันจะสวย
อ่า
เพราะว่ามันจะเป็นมาตรฐานเลย
ก็นั่นแหละพิมพ์เอาหั่นแหละมั้ง
นั่นแหละแต่เธออย่าบอกว่าเอามาแทนคอมพิวเตอร์สิมันมาก่อนคอมพิวเตอร์อีกนะ
บ่แม่น ก็นั่นแหละก่อนที่มีคอมพิวเตอร์หั่นติบ่
เธอคำถามของเธอนี่ ไม่ถูก
อ๋อแปลว่าน้องถามบ่ตรงคำตอบ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะโอ้ถ้าขึ้นมาทางเทิงนี้จะเป็นแบบนั่งเนาะแล้วเพิ่นก็จะมีเบาะให้นั่ง
คล้ายๆญี่ปุ่นครับ
โอ้
คล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ
นี่คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่รุมโอ้ขึ้นมา
ที่ ว่าฉันพามาดูไม่พามาดูอะไรนะฉันพามาดูห้องพระ
งามเด้ทางเทิง
มาดูตู้พระตู้พระครับ
โอ้ ปาโด
ดูครับตู้พระ
<laughs>
พระมีแต่พระดีๆนั่นเลย
ปา โอ้จากไดตู้นั่นนี่ได้หนองกันเนาะ
เอา
อยู่บ้านนั้นเมื่อใดเมื่อลายได้ผ่านนะ นี่ได้เฮาเฮ็ดจังซี่ไว้ก็ดีได้นี่
อัน นี้แม่นพระที่อันเฮาได้อยู่วัดอันนั้นวะคือวะ
เจ๊
แม่นวะ
มันก็คือกันนะแต่ว่ามันอาจจะบ่แม่นรุ่นเดียวกัน
เนาะลายรุ่นโอ้แม่นได้น้องก็สิไปสอกตู้มาใส่ก่อน
บ้านนอกเฮา
โอ้แต่ว่าบ่น้องหันบ่น้องหันได้เมื่อแล้วเอายามเพิ่นสมโภชผ่านแล้วไปย้ายให้นะให้คนโม้บุญเอาแล้วก็เอาเงินหาเข้าวัดหั้นเด้
โชว์บ่ดี อืม อืม ดู มีแต่พระเก่าๆทั้งนั้นราคาแพงๆเลยเออ
แม่นบ่ โอ้เพิ่นใส่ตู้
แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าราคาเท่าใดแต่ว่า
ป้าแหนนดีขนาดเลยได้ตู้นี่
อยากได้แหวน
ฮะอยากได้
<laughs> อยาก ได้แหวน แต่ว่าแหวนเฮาก็มีนี่
อันนี้ก็เก่าคือกันบ่
หลวงพ่อโสธร
พี่นะ ก็เพิ่นเฮ็ดจังซี่ไว้เนาะดีเด้นี่
นี่
ไปสอบตู้
ไอ้ตู้พวกนี้ไปเบิ่งอยู่ร้านญี่ปุ่น มือสองหลาย
แม่นบ่
แบบนี้
มันสิเอาเมื่อลาวได้อยู่บ่
ได้เป็นนะ
โอ้แล้วก็อันนี้เอิ้นว่ายันบ่ไอ้ต้องแม่นยันบ่
ใช่
นี่เนาะ โอ้
ยันแปะลงสีบอกคือว่าจังซั่นน่ะ
องค์พระ
เฮาบ่อันนั้นคือกัน
โอ้นี่เนาะเพิ่นจัดไว้งามเลยนี่ก็
งาม
แต่ไอเดียตกแต่งอะ คันได้สร้างเรือนใหม่
แล้วเราก็ <coughs> นั่งโชว์หน่อย
เฮ็ดหยังวะนี่
ถ้าคุณ จะกินสไตล์ของผมนะคุณไม่ถึงหรอกมือไม่ถึง
เป็นหยัง
นอกจากคุณมากับผมเท่านั้น และผมจะให้คุณจ่าย
ในฝ่านังนะ
<laughs> เอ้า
โอ้นี่เด้หูปในหลวงอยู่นี่ โอ้มีหูปอยู่นี่เนาะ
วันนี้ผมก็เลยฝาแฝดแฟนใหม่มาครับ
แฟนเก่าไปไสแฟนเก่าไปไส
พามาเลี้ยง แฟนเก่าทิ้งไปแล้ว
โอ
ไม่มีความหมายไม่มีความหมาย
้
<laughs> สั่งเลยน้อง แล้วก็ออกเองด้วยนะ <laughs> ดับใด
หนูสั่งพี่จ่ายแต่ว่าให้หนูจ่ายบ่
<laughs> ดับใด <laughs> มาก็ไปนี่อุ้ยไม่ต้องห่วง
พี่ไม่จ่ายหรอก <laughs> พี่ให้เกียรติน้องว่ะ
สั่งเลยน้องเอาเฉพาะของแพงๆเท่านั้นแล้วน้องอย่าลืมนะเอาตังค์มาจ่ายด้วย <laughs> ดับใดพี่
พี่นาโอ้งามมาเลย
โอ้โห
ป้า
อุ่นเว้ย
นี่
อุ่น
พี่นาฟ้ามึงดูเพิ่นจัดอันหูไฟพอล่วงเลยนะ
มาร้านนี้ว่าสิบ่อยากได้หยังเลยเด้
นี่อะไรยังวะนี่
ผลสุดท้ายอยากได้อันนี้ครับ <laughs> อยากได้อันนี้ครับ
ไม่อย่างไรนะ
อุ้มเมื่อจะเป็นอย่างไร
สวยอย่างละ
โอ้ยเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนี่ย
โอ้เงินเงินเงิน
ขาบเงิน <laughs> โอ้ยสมพอแล้วว่าอยากได้นี่
โอ้ย
โอ้เป็นภาพวาดตะกี้เนาะ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือน
ทางนี้น่าจะบ่แม่นภาพวาดมั้ง
รากฐานของชีวิต
นี่น่าจะรูปถ่ายเนาะแต่ทางนี้เป็นภาพวาดแม่นบ่
งาน
ต้นหลุมนี้ รูปแท้
รูปเก่ารูปเก่ารูปเก่าสมัยก่อน
รูปเก่า อ๋อแต่ว่าทางเทิงน่าจะรูปวาดนั่นแหละ นี่นะโอ้งามเลย เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนหลักฐานของชีวิตเนาะซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็ กำลังเดินตามรอยพ่อหลวงอยู่เนาะ
โอ้คัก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 
คักเนาะ ถือว่าเป็นร้านคาเฟ่ที่ว่าย้อนยุคอีหลีเดะนี่
ตายแล้ว บัดเทื่อเพิ่นบ่เห็นเงินเพิ่นสิบ่ว่าเฮาเอาบ่
เออหั้นแหละ
ฮะ
พี่น้อง บรรยากาศคลาสสิกขนาดเลยเดะนี่
เงิน ร้านเราเฮ็ดงามขนาดไหน
มากับผู้บ่าวนะมานั่งเนาะคือสิคักเนาะ
ไส
มาคาเฟ่แหละนี่แม่นเป็นจักรตัดหยิบสมัยเก่า
ไป
ป้า บรรยากาศก็
โอ้ปิด
โรแมนติกดีขนาดเนาะ
อันนี้ไว้ก่อน
เหมาะแก่การมาพักผ่อนขนาดเลยเด้กินคนนี้กินเก่ง กินทุกอย่าง
บอกเขาว่าพี่ตอง
ที่ขวางหน้าเก่งมากเลย
มาผมขอก่อนเลยครับ
เอาเลยเอาเลยครับผม
ครับ
ตอนนี้
จ้า
ลงมากินข้าวเบิ่งไอ้ต้อง
กูหิวค่ะ เนี่ยเอาอีกแล้วมึงเนี่ย
กินข้าวกินข้าว
ถ่ายตอนกินอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้มาถ่ายได้ถ่ายตอนพี่ตองกินอยู่แล้วเนาะ
บอกเล่ากินข้าวกินข้าว
เอาจานมาสองชุด ไม่พอ
ได้กินอยู่ดอกไอ้ต้องบ่ต้องอื้นน้ำลายก็ได้
บ่มันจะสั้น
มันหิวไหลมือสั่นเลยมันอะไรเห็นว่าก็ได้ เอาให้น้องฟ้าแล้วน้องฟ้า
สัน
อ่ะฟ้า
สันนี้หิวเขาวลื่นดังไก่น้องฝ่านี่ไอ้ต้อง
เราหิวข้าว
ฟ้าตัก เป็นแฟนพี่ต้องตักเองเลยนะ
เป็นน้องสาวบอก
พี่ดังเอาน้ำยัง
โดยเป็นน้องสาว
นี่ยังหัน
น้ำฮาโลวีนเอาวะ
เพิ่นติดกัน
เออคือเนี่ยครับอ่ะ
มีพี่น้องสี่คน
เอาวะ
มันเมาบ่ล่ะ
บ่มีแอลกอฮอล์
บ่เอาเด้เมา
กินนมแม่
บ่
แซ่บแบบน้ำ
กินจังเกิด
มาลองมา
อ๋อเหรอ
น้ำยัง
น้ำยัง
โอ้อยู่แล้วเฮียอยู่ไม่
ไม่ใช่ถ่ายเฮียถ่ายรูปนิ่งภาพนิ่งนี่
โอ้แฟนใหม่แฟนใหม่ไอ้ต้อง
ฮะ
โอ้หาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หืม
อันนั้นกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่ะ
อิหยัง
เดี๋ยว
ถ่ายเบิ่งดูเลยเพิ่นสิสดอยู่แล้วโอ้จะตักให้ผู้สาว
เออสิตักให้ผู้สาว
เออแล้วมันจะตักปลาหมึกให้ผู้สาว
กินเยอะๆกินเยอะๆนะจ๊ะดูดิ
เออ
ตอนมาคือยังอกหักอยู่ไอ้ตอง
กินให้หลานได้ตก
แต่ว่า
ไม่สิเศร้าหรอวะ
กิน
ตักเข่ามันมาตักเองเด้อมันว่า
กินกินเยอะๆนะจ๊ะ
เป็นแฟนพี่ตักเองเด้อมันว่า
จ่ายพ่อมัน
เอา
คือว่าดีเดียวว่า
เมื่อกี้วะ
เอาก็สิเฮ็ดจะได้ครับ
ช่วยกัน
ต้องหากินเองเด้
ทำมาหากินช่วยกันทำมาหากิน
แม่น โอ้ย
เอาอีกเหรอ
คือว่า
ปื้มนะ
อื้อหือแซ่บ
หาอย่างให้ขอพ่อได้
โอ้
คะ
ไหมหาตามหาพ่อพ่อเป็นคนไทย
อ๋อ โดย
พ่อเป็นคนไทย
พอเพิ่นน้องฝ่าพอเพิ่นเป็นคนไทย
พอเราอยู่กับแกนเด้
เราก็แม่เพิ่นเป็นคนลาวเรากลับไปอยู่ลาว
ค่ะ
มาตามหาพ่ออยู่นี่แล้วพ่อ
อืมแซ่บ
ไม่กินเลยบอก
พอแล้วดี
ลองมึงลองมึง
ค่ะ
อันนี้มัน
แกงเลียงแกงเลียง
แม่น อยู่หันอันหนึ่งอยู่อันหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เขาใส่โดรนแล้วเด้
อืม
กินไหม
บินเลย
อืม
เดี๋ยวยายเอาให้ลูก
ป้าตัวบ่ให้คนอื่นกินเลยบ่หายตอง
เดี๋ยวก่อนเอ้ยนี่มันน้ำแข็ง
ฮะ
ว่าได้หรอกของแซ่บหรือเปล่ามาเลย
นี่ เดี๋ยวติดคอลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เห็นว่าสิบ่ได้ไปทะเลกะ
หนวดปลา
เราสั่งมาโดยเฉพาะเลย
กินด้วย
นี่นี่นี่ หนวดปลาหมึกนี่เป็นอย่างที่แซ่บหลาย
อันนี้อ่ะ
จะบอกให้
แม่นบ่
เดี๋ยวระวังหกระวังหก
ต้องไปตกปลาหมึกเลยกินสดๆเลยบนเรือ
แม่นแม่นแม่นครับแม่นแม่น
อุ้ย เสียดายเนาะแหงมีลูกเดียวอยู่
จังสี่เลย
ปาดจ้อยครับเนาะ
เนี่ย
บีบมะนาวใส่บัดนี้เอาขั่วหัวหอมใส่ว้า
เออเป็นลูกกระตา
กล่องสวยเลย
อ่ะ
โดยแจ้งดิ
เครื่องอย่างเครื่องอย่าง
เฮ้ยแซ่บอ่ะ
S22
เว้ยว่าแซ่บเปรี้ยว
เปรี้ยวลิ้นจี่
ลองซิม
กินลองกินดู
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ
น้ำลิ้นจี่
น้ำ
มีลิ้นจี่มีเบอร์รี่มีโซดา
น้ำลิ้นจี่บ่ อ๋ อ
ชาเขาเรียกว่าชาลิ้นจี่
เออชาลิ้นจี่
ค่ะซอสลิ้นจี่
เขาเป็นน้ำ
บลูเบอร์รี่
ฮาโลวีน
อร่อยอร่อย
ต้อนรับฮาโลวีน
เออเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ทิพย์
หึ
คันมาหาปลาเนี่ยครับมึงเฮ็ดจังซี่ตลอดเด้อ
เอามาสองลูก
เห็นอะไร
มึงต้องกินพิซซ่ามาจากพุ่นโลด เดี๋ยวกูสิมานำเองอยู่นี่ฮะ ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะคนเก่ง
สวัสดี
สวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
เก่งมากลูกเก่งมาก
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ลูกสาวหลานสาวแล้ว
แม่นบ่
ทั้งสองคน
โอ้น่ารักเถอะวะ
ลูกผู้จัดการ
ลูกผู้จัดการผู้หนึ่ง
ค่ะโอ
ลูก
บ้ออันนี้
อืม
มาแล้วโอ้ยระวัง
กลับมา จากโรงเรียน
โอ้โห
นั่นแล้วมันกินเรื่องอะไร
ป้า
หัวน้องนิว แหม
โอ้โห
ปลามัน ตัวไผ่ตัวมันได้
ตัว
บาด
อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้น
ขยับมาเอาเข่ามาเข่าขยับมา
อันนี้เหรอคะแม่
ปาดตัว
อันนี้ปลาทับทิม
อ๋อ
ส้มตำปลาทับทิม
อัน ถ้ากินไม่หมดเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านเลยนะเธอน่ะ
ขัด โอ
กินข้าว้แซ่บขนาดน้อยต้อง
สาวน้อยมาเสิร์ฟเองเลย
โอ้
บู
มานี่เลย
ร้านมาเสิร์ฟ
คักบัว
เอาหลานหน่อยมาเสิร์ฟเลย
ซื้อน้องอีหยังแน่นี่
เอวาค่ะ
น้องเอวา
เอวา เอบิว
โอเอบิว
เอบิวเอบิวสวัสดีค่ะเอบิวมานี่หน่อย
สวัสดีค่ะ
เอบิวมาหาตาหน่อยเลย
โอ้
พูดดูหางตามึงนี่เนาะ
เรียน ห้องป้อใดเหรอคะนี่
ปอไหนคะ
หางตามึงนี่มาวางนั่นนะ
บอกเอา ปอไหนปหนึ่งโรงเรียนอะไรคะ
บ่แล้วเด็กหน่อยก็เพียงเห็นเด็กหน่อยแล้วมันอยากเล่นน้ำกันนะ
โรงเรียนเซนต์ฟรัง
โอ้ชื่อก็ฝรั่งเลย
เซนต์ฟรังซิสซาเวียใช่ปะ ใช่ค่ะ มาที่นี่เอวามาเอวาเรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียค่ะ
อ๋อเรียนด้วยกันเหรอเนี่ยแล้วอยู่ห้องเดียวกันไหมเนี่ยสองคน
ไม่ค่ะอยู่คนละชั้นค่ะ
นี่เอวาคนนั้นเอพิว
อ๋อเอพิวเอวา โอ้หนาคมมาแต่หน่อยเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
งามป่ะ
งาม แบ่งสักนิดให้ดองเนยไง บ่มีเลย
เก่งมากลูกเก่งมากกินข้าวยัง
เพิ่นคม
กินข้าวยัง กินแล้วเหรอ
เอาเพิ่งเลิกโรงเรียนมาบ่
คนเนี่ย บ่ต้องไปเสริมเลยเด้อดัง โอ้แมงวันบินต่ำนี่หันขาดเครื่องเลยลูกเอ้ย
เนี่ยเป็นไง
ยำวุ้นเส้น
ที่กินปลาหมึกวะ
ค่ะ
ที่
กินค่ะ
แม่แล้วกินแล้ว กินปลาหมึก
แม่บอกกินค่ะ
หรือ
โอ้ปลาหมึกเนี่ยนี่
มีปลาหมึกว่าลองมึงดู
ปลาหมึกอันนั้นบ่
ลองเบิ่งช่องเครื่อง
ปลาหมึกทรงเครื่องเหรอ
ลองชิมเบิ่ง
โอ้สุดยอด
เป็นไงปลาหมึกแซ่บบ่
สุดยอดครับแซ่บแซ่บแซ่บ
เราสดก็บ่เอามาดิ ปลาเนี่ยมันสร้างมาจากมหาชัยอยู่เลย
แม่นบ่
ปลากระพงนี่มันเอามาจากมหาชัยอยู่เลย
โอ้ยก็ใหญ่อยู่ในสารา
เสียชื่อเลยพอดี
เข้ามากรุงเทพหรือว่าขับรถเข้ามากรุงเทพรอบนี้ก็เป็นรอบที่6แล้วแต่ว่าทิพย์ก็ยังบ่จื่อเส้นทางเพราะว่านานๆจังมาที่หนึ่งแล้วก็ทางก็หลายเส้นหลายช่องทางไปบางทีทางแยกก็มีทั้งทางแยกซ้ายแยกขวาแล้วก็มีทางเส้นขึ้นสะพานแล้วก็ไปตรงไปก็เลยบางทีก็ยังสับสนอยู่ก็ขับรถผิดเลนไปก็แม่นจักไปซะเลยลงไปฮอดสามโคกปทุมธานีหาทางเลี้ยวกลับก็เพื่อสิเห็นจนได้คุณพ่อซัดไส้โทรไปบอกทางแล้วทิพย์จึงมา ฮอดกรุงเทพได้ แล้วก็ครั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พามาทานข้าวอยู่ที่ร้านอาหารปันนิพัฒน์ ซึ่งทิพย์ก็ได้มาเป็นครั้งที่สองแล้ว ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็ขอขอบคุณคุณพ่อชัดชัย คุณแม่หมู่ พร้อมด้วยคุณป้า แล้วก็หลวงตาด้วง พร้อมด้วยคุณแม่เจียมใจ แล้วก็แม่ๆ ที่ว่าอยู่วัดดอนเมือง ก็ขอบคุณฟาร์มโชคชัยกรที่ว่าต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็ขอบคุณป้าๆ ระหว่างทางเพิ่นเลี้ยงข้าว ก็คือเลี้ยงตี๋น้อย ให้ทีมงานไปกินตี๋น้อย แล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ต้อนรับแต่ละบ่อนแต่ละที่แต่ละครั้งที่ว่าได้เดินทางมา ก็เป็นความโชคดีของทีมงานอีกอย่างหนึ่งที่ว่าได้พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยที่ว่าเอ็นดูเมตตาตลอดมา จั่งใดทิพย์ก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็บรรยากาศที่ว่าถ่ายมาให้พี่น้องก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่วัดดอนเมือง แล้วก็ร้านปันนิพัฒน์ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการเดินทางไปมาไทยลาว เป็นกำลังใจให้เรื่อยมาตลอด ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สำหรับที่นี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป